พาชมโรงแรมเฮี้ยนที่มาเลกลับเจอยันต์มั่งมีศรีสุข กับการนำเสนอสารคดีโรงแรมที่น่ากลัวที่สุดในโลก ซึ่งโรงแรมชื่อดังอย่างแอมเบอร์คอร์ทในเกนติ้งไฮแลนด์ ประเทศมาเลเซีย สภาพภายนอกดูรกร้าง มีหมอกหนาลงมาปกคลุม ทำให้บรรยากาศนั้นดูชวนขนลุกไม่ใช่เล่น ซึ่งในโรงแรมนี้ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนและผีดุเป็นอย่างมาก แต่ทว่าการพาชมบรรยากาศในห้องนั้นกลับเจอยันต์ที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะยันต์ดังกล่าวนั้นได้เขียนเป็นภาษาไทยเอาไว้ว่า บ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีศรีสุขดีแล และอักษรล้านนาที่แปลว่า ขอจงมีโชคลาภและชัยชนะ หลังจากเรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป คนไทยถึงกับต้องงงกันเลยทีเดียว ว่านี่คือผ้ายันกันผีหรือยันเสริมบารมีกันแน่ ทั้งนี้ได้คาดการณ์กันเอาไว้ว่าอาจถูกติดโดยคนจีนเอาไว้ เพราะธุรกิจของขลังในไทยนั้นได้ถูกรับความนิยมในประเทศจีนกันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะของขลัง พระเครื่อง รวมไปถึงผ้ายันนั่นเอง